สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เกมที่ผมแข่ง ในงานกีฬามหาลัยนะครับ เมื่อปี 2014 เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ ผมได้ใช้แต้มที่ ศึกษามาจากในตำรานะครับ แล้วสามารถเอามาใช้ในเกมจริงๆได้ ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมเป็นสีขาว ผมเปิด เบี้ยหน้าคิงนะครับ E4 แล้วคู่ต่อสู้ผมเดิน E6 ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่าเขาจะเล่นรูปเฟรนช์มาตรฐานนะครับ ผมก็เลยเดิน D4 นะครับ ทำตามหลักการเปิดหมากเลย ยึด center ก่อน แล้วปรากฏว่า เขาเล่นแค่ D6 นะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่เคยติดตามวิดีโอผมมาหลายๆอันแล้วก็จะรู้ว่าแต้มลักษณะนี้ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันไปปิดทางบิชอป ก็ ที่ถูกเขาต้องเล่นD5 นะครับ น่าจะดีสุด โอเค เขาเล่น D6 แล้วก็ ทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ เราก็ได้เวลาขึ้นหมากให้หมด ผมเล่นม้า F3 เขาเล่นม้า F6 โจมตีเบี้ยเรา ตอนนั้นก็คิดอยู่2แต้มครับ ว่าจะทิ่มหรือว่าจะขึ้นม้าเรียบๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกนะครับ ให้ขึ้นตัวใหญ่ไว้ก่อน เอาง่ายๆนะครับ ทิ่มนี้อาจจะ ไม่ค่อยดี เพราะว่าเขากินเรากิน แล้วเขากินควีนเรานะครับ ก็เราจะไม่ได้เข้าป้อม โอเค ในเกมผมก็เลย เล่นม้า C3 เรียบๆนะครับ คุ้มกัน center ธรรมดา เขาเล่นบิชอป E7 ผมเล่นบิชอป D3 ขึ้นบิชอปนะครับ แล้วทีนี้เขาเข้าป้อม ก็ ดูเหมือนว่าหมากดำก็เหนียวแน่นดีใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ผมมีคำถาม ลองทายซิว่าขาว จะ บุกสีดำยังไงดีนะครับ จังหวะนี้ โอเค จริงๆตอนนี้ก็ คิดไว้หลายแต้มนะครับ เช่น E5 ก็เล่นได้นะครับ ถือเป็นแต้มที่เล่นได้ แต่ผมมีแต้มอีกแต้มหนึ่งนะครับ เป็นแต้มที่ ถือว่าน่าสนใจมาก ลองดูนะครับ เราเล่น H4 ก่อนนะครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่มีประโยชน์มาก เดี๋ยวจะเฉลยนะครับว่าทำไม แต่ถามว่าเมื่อกี้เล่น e5 ได้ไหมก็ไม่ผิด แต่เรามาดูแต้มนี้กันนะครับ ส่วนมากดำจะไม่ทันระวังตัวนะครับ ก็ตรงเนี้ย ขาวขู่ e5 ของจริงละ แล้วดำกันยากมาก ตรงนี้ในเกมดำเล่นบิชอป d7 ซึ่งเป็นแต้มที่พลาดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เดินแต้มนี้ก็ ไม่รู้จะเดินอะไรเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะกัน e5 ยังไง ทีนี้ผมก็เล่น e5 โจมตีม้านะครับ แล้วก็เปิดทางให้บิชอป โจมตีคิงดำ ในเกมเขาเล่นม้า d5 แล้วคำถามนะครับ ตรงนี้ขาว จะ จบเกมยังไงนะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าเกิดต้องการเวลาเพิ่มก็หยุดวิดีโอได้นะครับ โอเค ตรงนี้ ผมเล่น บิชอปกิน h7 นะครับ เช็ค ทิ้งบิชอปให้คิงดำกินเลย การโยนลักษณะนี้เรียกว่าการเส้นนะครับ คือโยนตัวให้เขากินเพื่อแลกกับการเข้าทำ ทีนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกครับ ก็ต้องกินแหละ ไม่งั้นก็เสียเบี้ยฟรีใช่ไหมครับ เขาก็ต้องกิน แล้วขาวทำไงต่อ ผมเล่นม้า G5 เช็ค ก็ตรงนี้ เขามีทางเลือกไม่มากนะครับ ถ้าเขาเอาคิงขึ้นมาก็ ตายแน่นอน เพราะว่าผมจะทิมเบี้ยเช็ค ทีนี้เราจะเห็นว่า ไอเดียของ H4 เอาไว้ทำอะไรนะครับ คำตอบง่ายๆก็คือเอาไว้ support การโจมตีของขาว คือแบบถ้าคิงเข้ามา H6 อะไรอย่างเงี้ย เราก็เปิดม้าไปกิน queen ใช่ไหมครับ แล้วก็ บิชอปก็โจมตีคิง ม้าก็โจมตีคิง โจมตี queen อย่างนี้ แล้วถ้า ดำถอย ขาวก็จะเล่น Queen H5 นะครับ ขู่ checkmate ที่ตา H7 ก็อันนี้คือในเกมนะครับ ตรงนี้ขาวขู่ checkmate ดำก็ไม่มีทางเลือก ดำก็ต้องเอาบิชอปกินม้าเรา เสร็จแล้วขาวทำไง ขาวก็เอาเบี้ยกินกลับนะครับ เปิดคลองเรือ ขู่ checkmate เหมือนเดิม ทีนี้ดำก็ไม่มีทางเลือกอีกนะครับ บังคับอีก ต้องเปิด โทษครับเขาเปิด F5 เปิด ทางหนีให้คิงนะครับ ถ้าผมเช็คเข้าไปคิงเขาก็อาจจะยังหนีได้ แต่ทีนี้หลังจาก F5 ขาวก็แค่เล่น G6 นะครับ ตอกตะปู หน้าบ้านคิงนะครับ ก็ ตรงนี้จบเกม เพราะว่า ดำแก้อะไรไม่ได้นะครับ ตาต่อไปขาวจะเอาควีนไปเช็คเมท ก็ สรุปเป็นแต้มที่ผมชอบคือแต้ม H4 นะครับ เดี๋ยวขอย้อนนิดนึง ตรงจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ให้ลองศึกษาแต้มนี้เอาไว้นะครับ เราเตรียมพร้อมที่จะเล่น E5 แล้วก็โยนบิชอปเข้าไป แล้วก็ที่สำคัญนะครับดำแก้ยากมากนะครับ ถ้าดำขยับเบี้ยแถวแถวหน้าคิงตัวเอง มันก็จะสร้างจุดอ่อนเพิ่ม เช่นถ้าเขาเล่นG6 มันก็จะเปิดรูให้บิชอปเราเข้าไปได้นะครับ หรือถ้าเขาเล่น H6 แล้วก็อาจจะเล่นอะไรลักษณะนี้ บิชอป F4 ตามด้วย Queen D2 แล้วอาจจะ กินแลก2เข้าไปนะครับ พังป้อมดำ ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ลองเอาไป ศึกษาดูได้ครับ